สวัสดีค่ะ The Intelligence พาเที่ยว อี พี นี้ ขอพาทุกคนไปเยือนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี แหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาเยี่ยมชม เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเกาะแห่งนี้มากถึง สามจุดห้า ล้านคน เป็นคนไทย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน และชาวต่างชาติอีก หนึ่งจุดแปด ล้านคน สร้างรายได้เข้าพื้นที่ตลอดปีได้มากถึง หกสิบ ล้านบาท สาเหตุที่เกาะสมุยเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เป็นเพราะหลายคนอยากมาดื่มด่ำบรรยากาศของเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทย เพราะพื้นที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตรบนเกาะแห่งนี้ อุดมไปด้วยทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายครบรส เฉพาะบนเกาะสมุยไม่นับรวมเกาะเล็กเกาะน้อยอื่นๆ ต้องมีเวลาเที่ยวอย่างต่ำๆ หนึ่งวันแล้วค่ะ และในวันนี้ The Intelligence จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ จุดหมายแรกยังไม่ใช่ทะเล แต่เป็นน้ำตกที่มีชื่อว่าน้ำตกหน้าเมือง อยู่ใจกลางเกาะสมุย มีต้นกำเนิดจากภูเขาใหญ่ ตกจากหน้าผาสูง สามสิบถึงสี่สิบ เมตร กว้าง ยี่สิบ เมตร อยู่ท่ามกลางป่าเขา มีต้นไม้ขนาดใหญ่ปกคลุม บรรยากาศร่มรื่น สงบ และหากมาในช่วงที่มีน้ำเยอะก็จะสวยงามมากขึ้นไปอีก จุดที่สองคือหินโอเวอร์แลป หรือหินซ้อน หนึ่งในจุดชมวิวเกาะสมุยที่มีเอกลักษณ์คือ หินขนาดใหญ่แปลกตาสองก้อนวางอยู่บนเขา สายถ่ายรูปไม่ควรพลาด เพราะจะได้ภาพสวยๆ คู่กับก้อนหิน พร้อมวิวพาโนรามาของชายหาดละไมด้านหลัง แต่ต้องเดินไต่บันไดขึ้นเขาไปประมาณ ห้าร้อย เมตร และชำระค่าเข้าชมคนละ สองร้อย บาทค่ะ จุดที่สามคือหินตาหินยายริมหาดละไม หินตาเป็นโขดหินแกรนิตรูปร่างประหลาด เกิดจากการกัดเซาะโดยน้ำทะเลสายลมและแสงแดด ส่วนหินยายเป็นโพรงหินที่เกิดจากการผุกร่อนของหน้าผาชายฝั่งทะเล รูปร่างคล้ายอะไรให้เพื่อนๆพิจารณาเอาเองนะคะ หิวกันแล้วขอแนะนำร้านอร่อยสองร้าน ร้านแรกชื่อร้านหอมละไม ตั้งอยู่ที่บ้านละไม ขายอาหารเช้า โจ๊ก ติ่มซำ และอาหารพื้นบ้าน The Intelligence ลองสั่งขนมจีนแกงไตปลาผสมน้ำยามาทาน รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องตามแบบฉบับอาหารใต้เลยค่ะ ทานอาหารคาวเสร็จแล้วไปต่อกันที่ของหวานที่ร้านโลลามุย ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องเค้กมะพร้าวค่ะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสดๆที่หาได้บนเกาะสมุย เค้กมีความนุ่มเข้ากันได้ดีกับครีมสดน้ำมะพร้าว และมีเนื้อมะพร้าวอ่อนแทรกมาจุกๆเต็มตัวเค้กเลยค่ะ เค้กประเภทอื่นอย่างบานอฟฟี่กล้วยหอมก็อร่อยนะคะ ราคาไม่แรงชิ้นละประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ ตกเย็นก็ยังเที่ยวต่อได้อีกนะคะ บนเกาะสมุยมีจุดชมพระอาทิตย์ตกหลายจุดเลย หนึ่งในนั้นที่อยากแนะนำคือท่าเรือบางรัก อยู่ในโซนบ่อผุด ช่วงที่ไปคนไม่ค่อยเยอะ เลยได้ภาพสวยๆกลับมาเพียบเลยค่ะ ช่วงค่ำๆก็ไปเดินเล่นดูสีสันเมืองท่องเที่ยวที่ถนนเฉวงกันค่ะ ถนนเส้นนี้จะมีร้านอาหาร บาร์ ไนท์คลับ คอยให้บริการนักท่องเที่ยว และอีกฝั่งหนึ่งของถนนก็จะเป็นชายหาดเฉวง ที่มีร้านอาหารเช่นกัน แต่จุดนี้หลายๆร้านจะมีโชว์ควงกระบองไฟ ที่ดูแล้วก็เพลินตื่นตาตื่นใจและลุ้นระทึกค่ะ The Intelligence หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ที่นำมาฝากในวันนี้ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ